ไอ้เหรอ พาพี่เอิร์กมากินของแบบเก๋ๆ
ดองซีอิ๊วเกาหลี
ซึ่งร้านอะไรพี่เอิร์ก
โซดองอะสิ
เดี๋ยวเราจะเทเลยว่าปริมาณจริงไหมอันนี้มีเป็นหอยดองด้วย
อันนี้ไม่เคยเห็นนะ
เขาเค็มเขาอะคาซ่าแล้วก็มีการแงะมาให้ด้วย
อืม อื
นึกออกปะ
ม
อุ้ยหอมอะคือจะบอกว่าอะไรรู้ปะคือทุกครั้งที่เรากินอะเราไม่เคยปล่อยมันละลาย
ใช่เรากินแบบเย็นตลอด
อันนี้เป็นความผิดของทางเราเองกินแบบน้ำแข็ง
อุ้ยมันแน่นมากเลยหอยอ่ะ
มามามา
อุ้ยน่ากิน
อู้กระปุกละเท่าไหร่พี่ลูกพีช
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยกรัมนะแม
หอยใหญ่มากแกมันใหญ่มา
เออ่ มันตัวใหญ่นะ
ก
จะมีสามเมนูแม่ของร้านเขาพิเศษสุดก็คือหอยดอง
เออ เอาหรอ
เออเนี่ยเนี่ยกินครับ
ปกติไม่มีหอยดองเนาะ
ไม่มี เจ้านี้มี
ดอง feel เกาหลี
สุดปัง
น้ำเดียวกันวะ
ไม่ใช่อันนี้มันดูเป็นพริกๆอันนี้ไม่มีงาเห็นปะ
แม่สอบข้างหน้าบนก่อนสิ
อุ้ยกลิ่นหอมมากหอมงา
บางคนแบบเขารีวิวแบบภาพสวยนึกออกไหมคุณผู้ชมเราก็รีวิวแบบตามจริงแบบเหมือนคุณผู้ชมซื้อเลยกูซื้อมาก็เป็นแบบนี้อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อืม โอ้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 
อันนี้เยอะจริงอันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าหน่อยพี
ร้อยเก้าเก้าทุกอัน
ลุ้นนะ
อุ๊ย
อันนี้เยอะจริง คือคุณผู้ชมกินอ่ะก็รอให้มันละลายนิดนึงแต่ขี้เกียจ
เราไม่ต้องรอเราแค่จดจิ้ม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 เดี๋ยวก็ละลายอุ้ยอันนี้เยอะนะให้เยอะนะเนี่ยจริงๆนะกินให้หมดยุคนี้มันไม่เลือกละมันไม่กินอะไรก็ต้องกินยุคนี้มัน
ดองซีอิ๊วเกาหลี
ยุคยุคยุคละ
ไม่เลือกละเลือกละกินอะไรก็ต้องกินอะไรก็กินอะไรก็ต้องกิน
แล้วผู้ชาย feel ดองอ่ะแบบดองมาหลายวัน
ไม่ได้ เอาไปผ่านน้ำก่อนถึงจะกิน
วิ่งผ่าน
ถ้าสมมติว่าเราเปรียบพวกแบบว่าอาหารดิบอย่างเงี้ยกับผู้ชายผู้ชายจะเป็น
เออ
feel แบบไหนโอ้ยกุ้งหน่อย
อู้
โอ้ยกุ้งตัวใหญ่โอ้ยเยอะมากเยอะร้อยเก้าเก้ามันเยอะนะ
แก อ่ะกระปุกร้อยเก้าเก้าแต่ชี้ให้คุณภาพเยอะนะ
โอ
อืม้
เพื่อนถือหน่อย แล้วเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะแบบพวกพรีเซนเตอร์
ไม่แล้วก้าวคือมากับหนึ่งอันแล้วมีน้ำจิ้มใช่ป่ะ
น้ำจิ้มเดียวกินได้กับทุกอย่างของนาง
ฉันลืมไปว่าเอชอบกินข้าว
อุ้ยน้ำจิ้มหอมมาก
ชีตำเองมะ
เหมือนน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มทำเองอ่ะ
อร่อยขอรีวิวนะรีวิวด้วยคำสาบานเราเคยซื้อเจ้าหนึ่งมารีวิว
แต่มันเปรี้ยว
คือ เราอะซื้อมาแล้วเรารีวิวตามจริงไงคุณผู้ชม
เออ
เราก็รีวิวว่า
มันเปรี้ยวเกิน
น้ำซอสที่เขาหมักอร่อยเนื้อเนี่ยอร่อย
อืม แต่น้ำจิ้มอ่ะ
แต่พอน้ำจิ้มเขาปุ๊บ
ไม่อร่อย
เราก็เลยต้องทำเองแต่พอเป็นอันเนี้ยอร่อย เหมือนไปแบบร้านอาหารที่เขาแบบทำมาให้ใช่
ซีฟู้ดทะเลข้างทาง
อันนั้นเหมือนรู้เลยว่าเขาน่าจะเป็นไอเนี้ยแบบสำเร็จเนาะ
อืมแต่หอยนี้มันขาวไปปะมันหอยโมบาย
หอย มึงหอยเข่ามาก
มันซื้อโมบายมายัดหอย
อ่ะ ชิ้นใหญ่มากเลย
แต่นี้เขาดองซีอิ๊วนะ
อืมหวานมากหวานอร่อยอ่ะหวานหอยอ่ะหอยหวานอ่ะ
อะไรวะ อืม ใช่ปะ
อร่อยอ่ะ
คือเราอะยังไม่อยากกินนี้คือเรากินมาหลายร้าน
ใช่
อืม
แต่เนี้ยไม่เคย
พอเรากินปุ๊บมันจะมีความแบบคาดหวังว่าแบบก็ก็ feel เดียวกัน
ต้อง
อร่อยมากหอยอะ
เหมือนหอยดองทะเลไหมทะเลบ้าหอยหวานหอยอะไรงั้นนะ
ไม่เหมือนหอยดองทะเลมันจะหวานเนาะเหมือนบ้านแกที่แกเคยซื้อมาอันนั้นคือ
อืม คนละแบบ
หวานอย่างเดียวเลย
อันนี้หวานแบบหอยหวานอ่ะ
แต่มันยังมีความที่กินหอยแครงอ่ะเข้าใจปะ
เนื้อหอยหวานจริงๆเงี้ยหรอ
เออ
เออ นี่คุณผู้ชม โอ้ย
คือเอาจริงนะอันเนี้ยไม่กินก็เลิศ
อืม หอยอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยจริง
แล้วหอยแครงมันเป็นอาหารทะเลที่เมื่อก่อนอะถูกมากแล้วอร่อยด้วย
เนาะเพราะมันดูแบบไม่มีมูลค่าเนาะ
อืมไม่หอยอ่ะ
คนกินก็เลิศแกมาอร่อยจริงๆนะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
ใจใกล้เคียงกันอยู่นะ
ไม่มีเล็กนะเกลียดอ่ะ
อุ้ย
ทุกคน
เหมือนเดิมอร่อย อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะตอนแรกอ่ะฉันตั้งชื่อรายการกินยั่วมั่วเสคนมาเม้นบอกว่ากินไปเรื่อย
เออก็จริงเราก็กินไปเรื่อย
กินไปพูดไปเรื่อยแกย้ายไปทางกุ้งไหมฉันจะกุ้งนะ
อ่าเดี๋ยวตาหน้ายายละ
กุ้ง
แต่น่าจะนาน แกกินแอบเซ็กซี่อีกแล้วนะ
เออ
เอ้ยยังไม่หลุด
ไม่รู้ตัว
แกเคยรู้สึกว่าว่าแบบความสวยของแกมันเป็นภัยกับตัวเอง
แต่แรกไม่เคยคิดนะหลังๆก็มีเริ่มคิดละ ตอนนี้ไม่ได้แค่ความสวยที่เป็นภัยนะปากเริ่มจะเป็นภัยกับตัวเองละช่วงนี้ปากไม่ค่อยจะดี
แล้ว
ฉันไปเจอ TikTok หนึ่งที่แกพูดอะมีอยู่จริงประเทศที่มีแต่คนอ้วน
มี
มีที่นอนแล้วผัวเลี้ยงอ่ะ
เออ
ใช
อยู่อย่างเงี้ยเอาข้าวมาเสิร์ฟวันละห้ามื้อ
่ ประเทศเขาคือประเทศนั้นอยู่ภาคใต้ของไทยด้วยยิ่งอ้วนยิ่งสวย
ฉันงงอ่ะ
หมู่บ้านคนอ้วน
เอามาเสิร์ฟไม่ต้องไปไหนเอามาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟมา
ไม่ต้องทำงาน
ห้ามให้เมียขยับถ้าเมียขยับทีนึงโกรธเพราะว่ามันแคล
เสิร์ฟ
ใช่
มันเยอะ
คนที่สวยสุดในหมู่บ้านคือหนักเก้าสิบขึ้น
หนักสุด
ก็คนในหมู่บ้านนั้นที่เป็นผู้หญิงอ่ะพิมพ์มาด่าเล็กตลอด
อืม
เนี่ย
ผู้ชายในหมู่บ้านชอบแบบเปิดรูปชลิสาดูอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
นึกออกปะชลิสาดังในหมู่บ้านนั้นโปสเตอร์อะไรต่างๆเนี้ยแต่ในหมู่บ้านมันทำให้ผู้หญิงในหมู่บ้านนั้นขาดความมั่นใจ
อื ม
เอาจริงนะถ้าไปนี่ก็แบบเจ้าหญิงอะ
เฮ้ย
เอ้ย
เจ้าหญิงของจังหวัดนั้นเลยอะคือทุกอย่างมันพร้อมแล้วอะด้วยแบบเสื้อทรงเรามันแบบ
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมอีกอ่ะ
มันแบบ
ก็เรามันไคลี่เวอร์ชันแบบ
เราเป็นทุกอย่างอะ
หมู่บ้านนั้นนะผู้หญิงอ่ะไม่ขยับเท่ากับสวยแล้วเพื่อนเราอ่ะวันหนึ่งนั่งนิ่งได้หลายวันเลยอ่ะ
เออ ใช่
ไม่แต่เรามีเพื่อนเรามีความสามารถพิเศษนางหลัก
นั่งหลับ
เออ
ผู้ชายก็หลงเข้าไปอีก
โอ้ย
เอาจริงนะจะอยู่มันต้องอยู่ให้ถูกที่
อืม
คนเราอ่ะถ้าอยู่ถูกที่อ่ะ
ยังไงก็แบบมี
แซลมอนเขาอ่ะเนี่ยเขาได้มาชิ้นประมาณเนี้ยแต่ชิ้นเท่ากันแล้วก็เยอะมาก
อืมไม่หนาไม่บางพอดี
ร้อยเก้าเก้าอ่ะเอาอะไรมากพี่ดอก
อืม
อุ้ยอุ้ย
อร่อยคุณค่ะ อร่อยมากค่ะร้านนี้
คือตอนแรกฉันก็ไม่อยากกินหรอกเพราะเห็นแกกินแล้วมันดูอร่อย
นะไฟมันเค็มแต่หอยเนี่ยก็ต้องให้
น่าจะห่อยแล้วล่ะเป็นแบบอุ้ยแกอย่าทำอย่างนั้น
แกซดน้ำหอยอ่ะ
อร่อย
แกเหมือนตัวพ่อที่ชอบซดน้ำหอย
จะอ้วก
แกรู้สึกไงที่ผู้ชายชอบพูดว่าขอซดน้ำหอย
เออ
แกก็สดต่อ
รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่หลากหลายใครอยากซดก็ซดไปก็เรื่องของเราก็แบบดูเฉยๆดีกว่าอย่าไปห้ามเขาคืออะไรที่มันเป็นความสุขของเขาให้เขาทำไป เราก็นั่งดูเฉยๆพออ๋อเข้าใจแล้ว
แกอะไร
เออ นี่พูดอย่างนี้ให้ฟังวันนั้นที่เราพูดกันอะเรื่องในโลค่าเทอมอะมันมีคนที่เขาเป็นครูมาคอมเมนต์จริงนะ
จริงเหรอ
ลดไหม
บอกว่าครูอะไม่ได้ work from home นะต้องไปโรงเรียนเพื่อทำการสอนให้นักเรียนที่บ้าน
อ๋อ ครูก็ไม่ได้เตรียมงานที่บ้านต้องไปเตรียมงานที่โรงเรียน
ใช่เตรียมที่โรงเรียนเข้าโรงเรียนทุกวัน
อ๋อครูเขาไปสอนในห้อง
ใช่เขาบอกว่าแบบกฎหมายมันเป็นแปลกคือเหมือนครูไม่มีปอดแบบครูไม่มีวันตายอะไรอย่างเงี้ยครูออกไปได้เออ
ครู ไปได้
แล้วนักเรียนมา
อืม
อ้าว
สงสารนะ
แล้วครูไปอยู่รวมกันครูไม่
ก็ใช่ไงเขาถึงบอกอ่ะ
อืม
เออ
โอ้ไปแล้วเสียดายด้วย
ไปอีกแล้วสองแผ่นแล้ว <laughs> คืออร่อย
อร่อย
แกนินทาครูที่มีชีวิตอยู่ไหมแกบอกอร่อย
มีชีวิตอยู่
ถ้าแกเป็นครูตอนนี้แกทำไง
จะให้เด็กเรียนอะไรที่อยากเรียน
หรือว่า drop เอา drop ก็ไม่ได้อีกช่วงอายุระดับการศึกษามันเดี๋ยวมันจะไปไม่ทันกันแล้วทำไงอ่ะ
จริงๆเด็กมันมีวันเรียนรู้ละ
เออ
ถ้ามันอยากใฝ่คว้าหาความรู้เองมันก็ได้
เด็กที่เครียดกว่าเรียนออนไลน์คือใครรู้ไหมเด็กที่เพิ่งจบมารุ่นที่โควิดอ่ะ
ไม่มีงานทำ
อืม
จบพอดีพวกฝึกงานเสร็จปะ
โควิดปึ้ง
เราไม่ได้เที่ยวกับเพื่อนด้วยนะแกเข้าใจปะเพิ่งจบแล้วอยากเที่ยวฉลองกับเพื่อนสูงคะแนนพ่อแม่
อืม อืม
ทำไงอ่ะ
ไม่มีพ่อแม่ไม่มีตังค์
พอเรียนมาสี่ปีไม่ไปไหนเลยไม่เที่ยวอ่ะเดี๋ยวจบเราก็ไปเที่ยว
โอ้ฉันก็เคยนั่งคิดว่ามันจะมีแบบอย่างเรามันเป็นประเภทที่เที่ยวก่อน
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า
แล้วเดี๋ยวเที่ยวอีก
เออ
เออแต่มันมีที่แบบว่าเขาจะทนเรียนสี่ปีเออ
ไม่เที่ยวเลยฉันทำงานเก็บเงินแต่มาตอนเนี้ย
ไปไม่ไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
ห้างก็ยังเดินไม่ได้เลยแม่
อืม
แก๊ปอย่างเดียวทำไงอ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าแกเป็นเจ้าของร้านอาหารนะ
ก็คงต้องหารู้ทางนะเดี๋ยวเรามีความสวยตรงนี้ไง
เออนี่ไง
เรายังพอแบบลง
แต่ถ้าหล่อนไปเปิดร้านอาหารที่
อ่า เราก็ต้องฝากบอกเจ้าของร้านอาหารที่บางทีปล่อยตัวเองไม่ให้ตัวเองอยู่ในเทสของใคร
คือจริงๆคนมันมีหลายเทสจะเป็นทรงไหนก็เป็นเถอะทรงซอทรงอะไรมีหมดมันมีหลายเทส
แต่เราแค่เอาตัวเอง
ไปอยู่ในที่ที่เป็นที่ของเรา
อ๋อ
เออเห็นไหมงั้นเขาไปอยู่ในกลุ่มรักคนอ้วนไง
ใช่มันก็จะอยู่ถูกจุดใช่
ก็เป็นดาวเลยนะเราเลือกถูก
อยู่ให้ถูกที่
ร้านเขามีสามเมนูอันไหนที่ต้องแบบอ่ะอยากลองแล้วต้องไปเลย
หอย
หอย
หอยเนาะให้กินหอย
ต้องลองจริงนะ
ร้อยเก้าสิบเก้า
มันคือการรวมกันระหว่างหอยบ้านๆอ่ะกับ
สู่อินเตอร์เหรอ
อินเตอร์น้ำดองอ่ะ
คืออันนี้เรารู้ว่าเราทราบว่า
เออ
เออ
เกาหลีมีแต่ในเกาหลีไม่ทราบ
อืม ไม่ทราบ
<laughs> มาจากไหน
เกาหลีงงละอ่ะหอยแครงหยัง
What
หอยแครงอย่างเด้อย่างเงี้ยคือมันอร่อยมันไม่เหม็นอ่ะมันหวานอ่ะ
อืม
กินได้เรื่อยๆของทันเล่น
กินได้เรื่อยๆของจริงอันเนี้ย
มันคือหอยแครงที่คนชอบกินระดับกลางแต่ได้ความนิ่มแบบเลือดอะเข้าใจปะแต่ไม่มีเลือด
อืม
อ๋อเออแล้วหวาน
อร่อยมาก
ใช่
วันนี้เขาไปม็อบกันมีกำลังใจอะไรให้กับคนที่แบบไปม็อบไหม
ก็ วันนี้นะคะเป็นวันที่
ที่ที่เจ็ดรออ่านกันนะ
เจ็ด
เจ็ดสิงหา
เขาก็คือแบบว่ามีการแกงกันเกิดขึ้น
แกงเขียวหวานหม้อใหญ
แกงเขียวหวานหม้อให่ญ่เขาเรียกว่ามึงจับกูไม่ได้หรอก ตามแผนกูเลยอย่างเงี้ย
ก็จะบอกว่าคนในม็อบเนี้ยส่วนใหญ่คือผัวกระเทยนะ
ใช่
พอจบไป
ไปเรียกร้องก็จริงไปเรียกร้องได้แต่ว่าตัวเองก็ต้องมาก่อนเหมือนกันนะหมายถึงว่าแบบไม่จะสู้อยู่ตรงนั้นโดนเขายิงสาดน้ำไปเอาเอา
อืม แล้วโดนยิงเหรอ
มีคนสอบบ้านเรา
เขาเป็นลาซูลิม
ลาซูรีเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
คือจะบอกว่าเด็กหลายคนน่ะคนแก่ชอบถามว่าเอาเวลาไปประวัติศาสตร์
เออ
แต่คนแก่ไม่รู้ว่าทวิตเตอร์อ่ะเยอะกว่าหนังสือเล่มหนึ่ง
ประวัติศาสตร์อืมเป็นเรื่องเล่าบ้างเรื่องอะไรบ้าง
เออ
ข้อมูลอ้างอิงหนังสือเล่มเดียวอ่ะอ้างอิงหนึ่งนะทวิตเตอร์อ้างอิงสิบ
เออ ใช่
อ้างอิงจากบุคคลด้วย
ก็เลยบอกว่าอะไรแบบเนี้ยมันก็ผ่อนคลายเราได้ จากช่วงโควิด
ก็บันเทิ
เออ
ง
แกดูแล้วลึกปะลึกแล้วเม้มอ่ะฉันชอบเม้มแบบ
เออแบบ แบบแบบ นี่เป็นกลางนะอ่านนะนี่เป็นกลางนะอืมก็ได้ อย่างเงี้ย
แซ่บแซ่บ
มันคอยตามหรือไม่รู้ตัว
มันจื้อ เอ๊ะ
เอาแกพูดถึงว่าเต็มนะถือว่ายืนยันความอร่อยนะหมด
เฮ้ย แก
ไปเรื่อย
เปิดคนละสองอันเลยนะ
คือเทปอื่นอ่ะคนอาจจะเห็นว่าเออกินแกล้งๆแอบแอบ
อืมอันนี้มันอร่อยอ่ะ พูดไม่ถูก
อร่อยมากเลยอ่ะร้อยเก้าเก้าอ่ะ
อร่อย อืม
ระยะเหมือนเดิมว่าร้อยเก้าเก้า
เก้าเก้าไม่ต้องมานับตัวนะเพราะเขาขายเป็นกำ
อืม
คือจริงๆอ่ะ
ถูกไหม
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องมานับตัวไม่ต้องมาดูชิ้น
อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วขอไปล้างไม้ล้างมือถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากร้านโซดองด้วย
อืม ใช่
ถือว่าตั้งแต่ที่เราสั่งมากินอ่ะอันนี้เป็นที่เราแนะนำเลยร้อยเก้าเก้าแบบคุ้ม
อร่อย อะไรเนี้ยแบบถ้าใครไม่เคยลองอยากให้ลองอันนี้นะเพราะมันถูกด้วยเนาะจะได้รู้ว่า
ส่งทั่วประเทศไทยแบบแช่
อืม
เออส่งแบบแช่แข็งแบบทั่วประเทศด้วยในวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะบาย
แข็ง อ๋อ ไปแม่มีคนมาเจาะแล้ว
อร่อย
แกเป็นคนโดนจับบอกแกหิวอ่ะ
ถูก
อ๋อ
ถ้าใครจะมาจับเพื่อนฉันเอาวันนี้ไปด้วย
เอาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเองถือน้ำแล้วเดี๋ยวเดินตามเอง
ไปก่อนเลยค่ะล็อกก็ได้แต่ขอเอาไปด้วยหนึ่ง
ไม่ต้องล็อกแขนยกที่อยู่บนโต๊ะไปเดี๋ยวเดินตาม
เออ